ตอนที่ หกสิบแปด ที่โลกแห่งนี้นั้น ระดับพลังถือว่าเป็นอำนาจ และสถานที่แห่งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกัน ศักยภาพของหลินเทียนนั้นน่าเหลือเชื่อ แถมระดับความเร็วในการบ่มเพาะก็ยังเทียบได้กับสัตว์ประหลาด ดังนั้นจึงไม่แปลกที่มันยังพอจะมีประตูหลังสำหรับเรื่องบางเรื่อง หลินเทียนได้ชะงักไปก่อนที่เขาจะเข้าใจความหมายพลางโค้งคำนับและพูดออกมาว่า ขอบคุณผู้อาวุโส ให้พูดกันตามตรง การเลือกทักษะของศิษย์นั้นจะต้องมีจำกัดเวลาสองชั่วโมงเท่านั้น แต่ตอนนี้กลับไม่มีจำกัดเวลาแล้วสำหรับเขา มันทำให้เขาสามารถมีเวลาเลือกทักษะได้ดีขึ้น ณ ตอนนี้หลินเทียนได้เดินไปยังอาคารที่สองโดยทันที นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาได้มายืนอยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาค่อนข้างที่จะคุ้นเคย หลังจากที่ไปถึงส่วนที่เก็บทักษะระดับสูงของเขตแดนหล่อหลอมร่างกายแล้ว เขาก็เริ่มเลือกทักษะอย่างตั้งใจ กระบี่พันวิญญาณ กระบี่ซ่อนวิญญาณ ลูกเตะไร้เงา ฝ่ามือนิรันดร์ หลินเทียนได้กวาดสายตามองออกไปโดยรอบ ก่อนที่เขาจะพบกับทักษะมากมายที่เขาเคยประสบพบเจอมา อย่างเช่น กระบี่พันวิญญาณ แต่มันไม่เหมาะกับเขา ไม่นานก็ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้ว ซึ่งหลินเทียนก็ยังสอหาทักษะต่างๆ แต่เขาก็ยังไม่ได้เลือกอันไหน เพราะว่าเขามีเวลาไม่จำกัด จึงเป็นการดีหากว่าเขาจะศึกษาพวกมันทั้งหมด แล้วค่อยเลือกออกมาหลังจากที่เขาอ่านมันแล้ว กรงเล็บมังกร กิดกระดูก หอกทำลายล้าง เขายังคงสอหาทักษะต่างๆ อีกกว่าสิบห้านาที ก่อนที่เขาจะเริ่มส่ายศีรษะ เขามองผ่านตำราทักษะอันแล้วอันเล่าที่เขาได้เลือกออกไป และเห็นทักษะอันหนึ่งที่อยู่ตรงมุมห้อง ซึ่งมันมีชื่อว่า เพลงกระบี่สายฟ้ามรกต หลังจากที่เขาได้อ่านมาแล้ว เขาก็ได้พบว่ามันเป็นทักษะที่ดี แต่ทำไมมันได้ไปอยู่ที่มุมไกลๆ พร้อมทั้งเริ่มตั้งใจศึกษามัน หลังจากที่เขาได้อ่านแล้ว ท่าทางของเขาก็ได้เปลี่ยนไป กลายเป็นตื่นเต้น มันเป็นเพลงกระบี่ที่สามารถกลืนกินทุกสิ่ง เหมือนดั่งสายฟ้า ซึ่งมีความยากในการสำเร็จวิชานี้อย่างมาก เพราะว่าก่อนที่จะฝึกฝนวิชานี้ได้ จำเป็นต้องแบกรับการโจมตีของอสูรสายฟ้า เพื่อชำระล้างร่างกาย ให้สามารถปรับตัวเข้ากับสายฟ้าให้ได้ก่อน เมื่ออ่านไปถึงเงื่อนไขการฝึกฝนวิชานี้แล้ว แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึก ไม่แปลกใจที่มันถูกทิ้งเอาไว้ตรงมุมห้อง เขาได้แต่ส่ายศีรษะ อย่าว่าแต่เรื่องการฝึกมันยากเลย เพียงแค่ให้ตรงตามเงื่อนไข ก็ทำให้ผู้ฝึกทั้งหมดเกือบล้มเลิกความคิดที่จะฝึกฝนมันแล้ว ต้องรู้ก่อนนะว่าอสูรสายฟ้าเป็นอสูรระดับที่สี่ที่แม้จะเป็นระดับต้น แแต่อย่างน้อยๆมันก็มีระดับเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญเขตแดนชีพจรเทวะ เพื่อที่จะฝึกทักษะนี้จะให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายแบกรับการโจมตีจากเขตแดนชีพจรเทวะ นี่มันไม่ใช่การลนหาที่ตายอย่างนั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไม่ใช่ปัจจัยหลักอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ อสูรสายฟ้านี้มีจำนวนน้อยมากๆ แถมยังเป็นเรื่องยากที่สุดที่จะหาตัวมันพบได้ ใครเป็นคนสร้างทักษะเพลงกระบี่นี้ขึ้นมากัน หลินเทียนได้ชะงักไป ก่อนที่เขาจะพบว่ามีกระดาษเขียนเอาไว้ว่า ทักษะนี้ไม่สมบูรณ์ มีเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดก่อนจะเลือก หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที เขาได้วางมันลงก่อนที่จะเดินออกไป แต่เดินไปได้ไม่กี่ก้าว เขาก็อดจะหยุดเท้าลงไม่ได้ เขาได้หันหน้ากลับมา และมองไปที่ตำราเพลงกระบี่สายฟ้ามรกต ซึ่งการฝึกฝนเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่พลังทำลายล้างของมันก็สูงมากๆเช่นเดียวกัน ทุกการเคลื่อนไหวเทียบเท่ากับทักษะระดับกลาง หลังจากที่จ้องมองออกไปครู่หนึ่งแล้ว เขาก็ได้แต่กัดฟันของตัวเอง ก่อนที่เขาจะเดินไปหยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง ตัวเราอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่แปด น่าจะเพียงพอรับมือกับอสูรระดับที่สี่ขั้นต้นได้ หลังจากที่รับการโจมตีแล้ว ก็จะอาศัยข่ายอาคมลมกันโชค ส่วนเรื่องที่มันไม่สมบูรณ์ ก็ช่างมันไปก่อน เพราะเพียงแค่สามระดับแรกก็เพียงพอแล้ว และเมื่อนึกถึงพลังทำลายล้างของมัน ก็น่าจะเทียบเท่ากับทักษะระดับต่ำของเขตแดนชีพจรเทวะ หลินเทียนได้คิดอยู่ภายในใจ ส่วนเรื่องอสูรสายฟ้านั้น แม้ว่าจะมีอยู่น้อย แต่ก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาได้เข้าไปเก็บดอกไม้ผีภายในป่าทมิฬ เขาเคยเห็นมันอยู่คู่หนึ่ง หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้ว เขาก็ไม่ลังเลที่จะหยิบมันออกมา และเดินจากไป ท่านผู้อาวุโส ข้าเลือกทักษะนี้ หลินเทียนได้ส่งมอบทักษะเพลงกระบี่สายฟ้ามรกตให้กับผู้อาวุโส เพื่อให้เขาได้จดบันทึกเอาไว้ ผู้อาวุโสได้พยักหน้า ก่อนที่เขาจะมองออกไป จากนั้นก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา พลางถามว่า เพลงกระบี่สายฟ้ามรกตงั้นหรือ เขาได้กวาดสายตาสำรวจร่างกายของหลินเทียนตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เจ้าหนุ่ม ตาเฒ่าคนนี้รู้ว่าความสามารถของเจ้าไม่ธรรมดา ถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาด แต่เพลงกระบี่นี้ข้าไม่แนะนำให้เจ้าศึกษา อย่างแรกการที่จะฝึกฝนมันได้ต้องเอาชีวิตไปแลก แถมหลังจากนั้นยังต้องฝึกฝนอย่างยากลำบาก ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันไม่สมบูรณ์ ผู้อาวุโสได้ส่ายศีรษะ พร้อมกับพูดออกมา แม้ว่าหากเลือกทักษะแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ข้าจะให้เจ้ากลับไปเลือกอีกครั้ง แน่นอนว่าผู้ที่มีพรสวรรค์จะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไป ซึ่งหลินเทียนก็เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับเก้าดารา ดังนั้นผู้อาวุโสจึงได้มีน้ำใจให้กับเขา และไม่อยากให้เขาผิดพลาด เพราะการเลือกทักษะผิดๆ หลินเทียนรู้สึกขอบคุณอยู่ภายในใจ พร้อมกับโค้งคำนับและกล่าวตอบออกมาว่า ขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากผู้อาวุโส แต่รุ่นเยาว์ได้ไตร่ตรองดูดีแล้ว และได้เลือกทักษะนี้ ผู้อาวุโสได้แต่แสดงสีหน้าที่หมดหนทางออกมา ก่อนที่เขาจะมองไปยังหลินเทียน และกล่าวถามออกมาว่า แล้วทักษะเพลงกระบี่วายุสถานเป็นอย่างไรแล้ว บรรลุแล้วขอรับ เพราะว่าโชคช่วยน่ะ หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างถ่อมตน หืม บรรลุหมดแล้วงั้นหรือ ผู้อาวุโสได้แต่แสดงแววตาที่ประหลาดใจออกมา ก่อนจะพูดออกมาว่า ไหน แสดงให้ข้าดูหน่อย ได้ขอรับ หลินเทียนได้แต่พยักหน้า ร่างกายของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะปลดปล่อยเจตจำนงแห่งกระบี่ที่รุนแรงออกมา ผู้อาวุโสได้หลีตาลง ก่อนจะพูดว่า ดีมาก บรรลุแล้วจริงๆ หลินเทียนได้เก็บเจตจำนงแห่งกระบี่ของเขากลับไป พร้อมทั้งยืนอย่างสงบนิ่ง สามารถบรรลุเพลงกระบี่นี้ได้ในเวลาอันสั้น นี่บอกตรงๆ ต่อให้เป็นผู้มีพรสวรรค์ระดับเก้าดารา ก็ยังเหนือกว่าความคาดหมายของข้ามากๆ ข้าคิดว่าทักษะเพลงกระบี่สายฟ้ามรกตก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรกับเจ้า ผู้อาวุโสได้จดบันทึก ก่อนจะส่งตำราทักษะให้กับหลินเทียน พร้อมกับกล่าวต่อว่า เพลงกระบี่นี้มันถูกสร้างขึ้นโดยอัจฉริยะเมื่อหลายร้อยปีก่อน ซึ่งว่ากันว่าหากสมบูรณ์มันจะเทียบเท่าได้กับทักษะของเขตแดนผู้รอบรู้เลยทีเดียว แต่มันเป็นเพราะว่าเรื่องนี้จึงได้ทำให้มันถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่ทักษะระดับสูงของเขตแดนหล่อหลอมร่างกาย แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น แต่มันก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะสำเร็จเคล็ดวิชานี้ หากว่าเทียบกับทักษะเพลงกระบี่วายุสถานแล้ว มันยากกว่าเป็นสิบสิบเท่าด้วยซ้ำ หลินเทียนได้แต่ชะงักไป ทักษะเขตแดนผู้รอบรู้อย่างนั้นหรือ เขตแดนผู้รอบรู้ หากว่าทำให้ทักษะนี้สมบูรณ์ได้ก็คงจะดี เขาได้กล่าวกระซิบออกมา ด้วยความที่ยืนอยู่ใกล้ขนาดนี้ ดังนั้นผู้อาวุโสจึงได้ยินเสียงกระซิบของเขาเป็นธรรมดา และอดที่จะพูดออกมาไม่ได้ว่า เจ้าหนู อย่าคิดเพ้อเจ้อไปเลย โอกาสที่จะทำให้มันสมบูรณ์ได้ มีน้อยกว่าหนึ่งในสิบด้วยซ้ำ ดังนั้นอย่าได้หวังมากเลย เมื่อพูดจบแล้ว เขาก็ได้พูดต่อว่า อีกทางหนึ่ง ใครจะไปรู้ บางทีทักษะที่ไม่สมบูรณ์นี้ อาจจะถูกทำให้สมบูรณ์ขึ้นมาในมือของเจ้าก็เป็นได้ ขอน้อมรับคำชื่นชมนี้ หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยท่าทางประจบเล็กน้อย เอาล่ะ ผู้อาวุโสได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ไปฝึกฝนเถอะ ได้ขอรับ รุ่นเยาว์ขอตัวลา หลินเทียนได้แสดงความเคารพออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินออกไปจากตำหนักสรรพยุทธ พร้อมทั้งมุ่งหน้ากลับไปยังที่พักของตนเอง หลังจากที่กลับไปถึง มันก็เป็นช่วงเวลายามเย็นแล้ว และเขาก็ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะกลับไปที่ป่าทมิฬ และได้เตรียมสัมภาระที่จำเป็นเก็บเอาไว้ในแหวนมิติ และเริ่มการบ่มเพาะของเขาอีกครั้ง ตัวเขาเพิ่งจะตัดผ่านมาได้ไม่นาน ดังนั้นต้องปรับสมดุลให้ดีเสียก่อน มันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก กลางคืนได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้ตื่นขึ้นมารับแสงแดดในยามเช้า ก่อนที่เขาจะอาบน้ำและเดินเข้าไปในห้องของหลินซี และพบว่านางยังคงหลับอยู่ ถึงไม่ได้รบกวนนาง และทิ้งกระดาษข้อความเอาไว้แทน ใจความของมันได้เขียนบอกถึงเรื่องราวที่เขาออกไปข้างนอก และจากนั้นเขาก็ได้ออกไปจากที่พักโดยทันที ช่วงเช้าตรู่มักจะไม่มีศิษย์ของสำนักเยอะมากนัก เพราะว่ามีไม่กี่คนที่ขยันเหมือนกับเขา ตัวเขาได้เดินออกไปข้างนอกสำนัก ขณะที่เขาสวมผ้าคลุมสีดำเอาไว้ โดยมุ่งหน้าไปที่สมาคมปรมาจารย์ด้านคายอาคม เพื่อรับภารกิจ และตรงไปยังป่าทมิฬโดยทันที เขาต้องหาอสูรสายฟ้าเพื่อจะฝึกฝนเพลงกระบี่สายฟ้ามรกตให้ได้ เมื่อไปถึงที่ป่าทมิฬก็เป็นช่วงเวลาบ่ายแล้ว ด้านบนของป่านั้นมีผู้คนอยู่มากมาย ซึ่งเขาได้ถอดผ้าคลุมของเขาออก และก็เก็บไว้ในแหวนมิติ ซึ่งครั้งนี้ตัวเขารู้สึกสะดวกสบายกว่าครั้งก่อนที่มาที่นี่มาก แม้จะแหวนวงน้อยนี้จะทำให้เขาสูญเงินไปกว่าเจ็ดแสนแต่มันก็คุ้มค่าจริงๆ หลินเทียนได้มองออกไปยังแหวนที่อยู่ตรงนิ้วกลางของเขา พร้อมกับคิดอยู่ภายในใจ ด้านนอกป่าแห่งนั้นมีผู้คนมากมายกำลังจับกลุ่มกันอยู่ แต่หลินเทียนกลับเดินเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว โดยที่เขาไม่สนใจใครแม้แต่น้อย นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เขามาอย่างที่นี่ ซึ่งกลิ่นอายของอสูรในพื้นที่แห่งนี้ก็รุนแรงเป็นอย่างมาก เขาได้เดินตามเส้นทางออกไป ก่อนที่เขาจะเดินไปยังหน้าผาที่มีกำแพงหินสูง หลังจากที่เขาตั้งสติได้แล้ว เขาก็ได้สำแดงทักษะก้าวย่างแห่งสวรรค์ออกมา เพื่อไต่กำแพงสูง ก่อนที่เขาจะกระโดดลงไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง บุ่ม หลังจากที่เขากระโดดลงมาอีกฟากฝั่งหนึ่งแล้ว สัตว์อสูรตัวมหึมาก็ได้กระโดดออกมาอย่างรวดเร็ว มันคือแมงป่องหางไฟที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยกลุ่มควันสีดำ สัตว์อสูรตัวนี้มีนิสัยดุร้ายและก็โหดเหี้ยม ซึ่งมันเป็นสัตว์อสูรระดับที่สามขั้นต้น ซึ่งมีระดับเทียบเท่ากับผู้บ่มเพาะอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เจ็ด ซึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าของหลินเทียนในตอนนี้แล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ตัวน้อยที่ไร้ซึ่งพลัง หลินเทียนได้เรียกกระบี่ของเขาออกมา ก่อนจะฟาดฟันออกไปอย่างไม่ลังเล ฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่ว ก่อนที่มันจะล้มลงกับพื้น และกระตุกอยู่หลายครั้ง และตกตายลงในที่สุด กระบี่ได้ฟาดฟันออกไปอีกครั้ง เพื่อชำแหละเอาแก่นอสูรของมันออกมา ก่อนที่เขาจะเดินทางต่อไป ไม่นาน เขาก็เดินออกไปได้หลายสิบกิโล ถ้าจะไม่ผิด สัตว์อสูรสายฟ้าตัวนี้ได้กระโดดออกมาจากพุ่มไม้แถวๆนี้นั่นแหละ หลินเทียนได้คิดอยู่ภายในใจ เขาไม่ลังเลเลยที่จะเดินเข้าไปทางนั้น เพราะอย่างแย่ที่สุด สัตว์ที่อยู่ในอาณาเขตนี้ก็เป็นเพียงแค่ระดับสามเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงได้ระมัดระวังอย่างมาก เพราะถึงอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาต้องเผชิญ มันก็คือสัตว์อสูรระดับที่สี่ และยิ่งไปกว่านั้น คือต้องรับการโจมตีของมันด้วย ดังนั้นเขาต้องเผื่อพลังเอาไว้